คำเตือน เหตุเกิดไฟดับทั้งประเทศที่โปรตุเกส สเปน ลามไปฝรั่งเศส นี่คือคำเตือนนะครับ คำว่าเพ้อเจ้อนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อสำหรับเรื่องแปลกๆในโลกเรา เรื่องแปลกๆที่มันนอกเหนือตำราเรียนนะครับ เรื่องแปลกๆนะครับ ที่มันนอกเหนือสิ่งที่รัฐบาลบอก หรือว่าองค์ความรู้ในหนังสือตำรา โรงเรียนมหาลัยสอน ที่มันแปลกกว่าสิ่งที่เราเรียนมาตั้งแต่เด็กนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อเสมอไป มันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ และมันอาจจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว และมันอาจจะมีเรื่องแปลกๆ ที่ทุกคนอาจจะมองว่าเพ้อเจ้อนะครับ ไร้สาระเพ้อเจ้อ มันอาจจะเกิดขึ้นมานานแล้วก็ได้ แต่มันโดนปิดเป็นความลับนะครับ นั่นแหละครับก็คือความรู้นอกตำรานั่นเอง ปัจจุบันโลกเปลี่ยนไปมากนะครับ ชนิดที่แบบว่าร้อนขึ้น น้ำทะเลสูงขึ้น เรื่องราวของสงครามที่ทุกคนระมัดระวังไม่อยากให้เกิด เศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงนะครับ และโลกมีการแปลกๆ มีความแปลกๆเนี่ยเยอะ อย่างเช่นทุกคนกลัววันสิ้นโลกนะครับ กลัวสึนามิ กลัวเมืองจม ถ้ามองอย่างแรกก็คือเป็นเรื่องของธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือธรรมชาติครับ ดินถล่มดินสไลด์ฝนตกหนัก ดินที่เคยแข็งแรง มันก็กลับอ่อนปวกเปียกได้ มันพังทลายได้ แผ่นเปลือกโลกมันขยับได้นะครับ มันไม่ใช่แบบไม่ใช่เป็นเมืองทิพย์นะ ที่เนรมิตด้วยจิตแบบเป็นสร้างมาอย่างกับการ์ตูนเทพนิยายว่า อยู่อย่างนั้นก็อยู่แบบนั้นเสกเอา มันเป็นธรรมชาติครับ มันพังได้ เอาง่ายๆเราสร้างบ้านทั้งหลังเนี่ยนะครับ มันก็ยังพังได้เลย มันร้าวได้ มันบ้านไม้บ้านปูน มันแตกสลายมันร้าวได้ เห็นไหมต้นไม้โตใหญ่แค่ไหน มันแก่กิ่งมันหัก มันพังได้ โดนพายุต้นไม้มันโค่นได้ นั่นแหละครับคือธรรมชาติ ดังนั้นเวลามันมีให้เราระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังก็คือมันจะชอบมีคอมเมนต์ประมาณว่า เวลาเราฟังเรื่องอะไรที่มันแปลกกว่าความรู้ที่เราโดนสอนมาตั้งแต่โรงเรียนเนี่ย จะมองว่าเพ้อเจ้อปิดกั้นไปหมดเลย แต่เวลาเกิดเหตุแปลกๆมาวิ่งหนีตายเอาตัวรอดร้องแหกปาก มันไม่เพ้อเจ้อนะ มันต้องใช้ตรรกะเหตุและผล ว่ามันมีโอกาสไหม มันมีความเสี่ยงไหม คลิปนี้ไม่มีอะไร มาเปิดโลกกระทัดความรู้ให้กระจ่างแจ้งมากขึ้น มาเปิดสติปัญญาของเราเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะ การที่เรามีสติปัญญา เฉลียวฉลาดคิดทัน ก่อนคนอื่น มากกว่าคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราเอาตัวรอดได้ มากกว่าคนทั่วไปครับ คุณอยากจะเป็นคนส่วนมากที่โดนผลกระทบไม่ว่าเศรษฐกิจสงคราม หรือภัยธรรมชาติ แล้วคุณจะตายก่อนเพื่อน หรือคุณจะเป็นผู้รอดชีวิตครับ มันอยู่ที่สติปัญญาไหวพริบด้วยต้องยอมรับความเป็นจริง เหมือนในหนังอ่ะ คนฉลาดก็มักจะเอาตัวรอดเก่ง ใช่ไหม คนที่ฉลาดน้อยก็จะแหกปากอย่างเดียวตายตายก่อนเพื่อน เราจะไม่พูดโศกนาฏกรรมที่ผ่านมาครับ ที่คนส่วนใหญ่ที่เสียชีวิตจากเหตุโศกนาฏกรรม หรือภัยธรรมชาติเนี่ย ส่วนใหญ่นะผมว่าเกิน 50%เนี่ย นะครับ ก็อาจจะหนึ่งแหละอะมันเป็นอะไรที่คนเราจะตายมันก็หนีไม่พ้นหรอกนะครับ แต่บางคนก็เอาชีวิตไปอยู่ในความเสี่ยง เช่นทำงานเสี่ยงๆอาศัยอยู่ในที่ที่เสี่ยงมากๆนะครับ ริมน้ำนะหรือใกล้ภูเขาดินสไลด์อยู่ที่ที่มีน้ำท่วมบ่อยนะครับ หรือทำงานที่มีความเสี่ยง ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราทำงานบนสะพาน ก่อสร้างสะพานเราก็มีความเสี่ยงที่ตกสะพานนะครับนะ ทีนี้ถ้าเราเอาตัวรอดเราคิดเราหางานที่มันลดความเสี่ยงเห็นไหม มันอยู่ที่ความคิดเราด้วยนะ ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับ เรื่องแปลกๆที่เกิดบนโลกเราเนี่ย ผมจะบอกให้ว่าอย่ามองว่าเป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระ ให้คิดวิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่าเราเนี่ย อย่างแรกคือมันเกิดขึ้นได้ นะ มีอย่างยกตัวอย่างคอมเมนต์หนึ่งว่า ทะเลอ่าวไทยเนี่ยไม่เกิดสึนามิหรอก รู้ไหมนักวิเคราะห์นะครับ ที่เขาเก่งๆเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันมีแผ่นดินที่มันซ้อนทับกัน 30 กว่าเมตร อยู่ฟิลิปปินส์ ที่รอวันดีดตัว ถ้ามันดีดตัวจะเกิดสึนามิทันที นะครับ อาจจะประมาณ 20 ชั่วโมงถึงอ่าวไทยนะครับ วันเดียวอ่ะ แล้วมันจะไม่เกิดได้ยังไง มันมีน้ำมันเกิดขึ้นได้หมด อ่ะเอาตัวอย่างแผ่นดินไหวกรุงเทพ มันไม่เกิดหรอกสร้างคอนโดซื้อคอนโดไว้หลายๆห้อง 20 ห้องเลยปล่อยเช่ารวยเนี่ย มันไม่มีแผ่นดินไหว นะประเทศไทยไม่มีแผ่นดินไหวไม่ต้องหาเครื่องตรวจแผ่นดินไหวมา ไม่ต้องหาเครื่องตรวจสภาพตึกไว้เพราะไม่มีแผ่นดินไหวหรอกไม่ต้องตรวจเพื่อป้องกันแผ่นดินไหวแล้วตึกถล่มไหมไม่ต้องไปหาเครื่องอะไรมานะเนี่ยเห็นไหม เหมือนท่านหนึ่งพูดไว้ท่านหนึ่งอยากได้เครื่องมาไว้ตรวจคุณภาพของตึก เพราะไว้ป้องกันแผ่นดินไหวท่านหนึ่งบอกมันไม่มีแผ่นดินไหวหรอกไร้สาระ เป็นไงล่ะครับ ตรงไหนที่มีน้ำแล้วโดนแผ่นดินไหว น้ำกระเพื่อม น้ำขึ้นอย่างกับสึนามิก็มี แม่น้ำเขาตกปลากันเนี่ย น้ำกระเพื่อมนะครับ น้ำลดน้ำขึ้นอย่างเงี้ย นะบ่อน้ำตามชนบทเนี่ย น้ำนี่กระเพื่อมว่ายน้ำเล่นกับลูกอยู่สระว่ายน้ำหรูหราบนตึกเนี่ยน้ำกระเพื่อม ทะเลนะครับ ถ้ามันเกิดที่ทะเลทะเลกระเพื่อมนะครับ มันก็คืออาการสึนามินั่นแหละ นะครับ ตอนวันที่ เกิดสึนามิที่ภูเก็ตนะครับ พังงานะครับสตูลเนี่ยตอนอยู่จังหวัดภาคใต้เนี่ยที่โดนสึนามิและเสียชีวิตนะครับ มาเลเซียนะครับ เกิดสึนามิเนี่ยรวมแล้ว200,000กว่าคนเสียชีวิต200,000กว่าคน ตาย200,000กว่าคน เกิดแผ่นดินนะครับ มันซ้อนกันเหมือนที่ผมบอกที่ฟิลิปปินส์ตรงอ่าวไทยเนี่ยแผ่นดินมันซ้อนกัน มันดีดตัวทันที ซ้อนกันแค่ 20 กว่าเมตร ดีดตัวทันทีนะครับ เดินทางมาถึงอันดามันถึงประเทศไทยกราผู้คนเสียชีวิตเป็น ไม่น้อยกว่า 5,000 คนเฉพาะประเทศไทยและสูญหายอีกจำนวนมาก แต่รวมแล้ว 200,000 กว่าคนและสูญหายอีกจำนวนมาก มันดีดตัวนั่นแหละมันซ้อนกันแค่ 20 กว่าเมตร แต่ตรงฟิลิปปินส์ฝั่งอ่าวไทยเนี่ยซ้อนกันถึง 30 กว่าเมตร เป็น 10 ปีแล้ว ยังไม่ดีดตัว ถ้ามันดีดตัวนั่นให้ระวังนะครับ คลิปนี้ไม่ให้ได้ให้กลัว แต่ว่า มาให้ความรู้เพื่อให้เกิดสติและปัญญาเพื่อจะวางแผนนะครับ เมื่อเกิดเหตุแผ่นดินไหวให้ทุกท่านเนี่ย ถ้าเกิดฝั่งแถวอ่าวไทยขึ้นไปนะครับ เกิดเหตุแผ่นดินไหวอะไรก็ตาม ได้ข่าวมาแล้วนะครับ ให้ระวัง มันจะเดินทางในหลักชั่วโมง มันไม่ถึง 2 วันนะ อาจจะไม่กี่ชั่วโมงถึง 20 ชั่วโมงภายใน 1 วัน ให้ท่านไปอยู่ที่ปลอดภัยที่สุดที่สูงที่สุด ผมให้คลิปนี้เป็นความรู้ ผมไม่ได้ให้มากลัวนะครับ ผมชอบหาความรู้ที่อยู่นอกตำรา มันทำให้ผมเนี่ยเอาตัวรอดได้มากกว่าคนที่ยึดติดแต่ตำราในห้องเรียนครับ ชอบคลิปแบบนี้กดแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อเป็นประโยชน์ ผม Powerbenz ครับ